สวัสดีครับช่อง The Fadd นะครับ
สวัสดีครับช่อง The แฝดนะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกินนมกันนะครับ โดยนมที่เรา Selected นะครับ ก็คือนมของทาง Dutchmill นะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของ
ครับผม
Dutchmill อ่ะคือความเข้มข้น หอมโดดเด่นแล้วก็มีหลายรสชาติมากๆ โดยที่ทุกขวดทุกรสชาตินะครับ เป็นนมวัวเน้นๆ เป็นนมโคแท้จริงๆเลยนะครับ
คือทางดัตมิลอะฮะเขาใช้นมเกรดคัดสรรนะฮะ โดยนมเกรดคัดสรรน่ะก็คือนมโคแท้ๆจากแม่วัวที่มีสุขภาพดีนะฮะ แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากฟาร์มที่มีคุณภาพสูงนะฮะทำให้ได้นมที่มีทั้งคุณภาพดีและคุณค่าทางอาหารสูงนะครับ
โดยทั้งหมดนะครับจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 รสชาติด้วยกันนะครับ นี่ทางนี้เป็นรสมอนะครับรสนี้สำหรับคนที่ชอบรสมอผมบอกเลยว่านัวมากๆสตรอเบอรี่ครับ
ครับผมต่อไปครับ
อันนี้นี่คือไม่จางเลยนะครับ เป็นเหมือนกับสตรอเบอรี่แท้
คือตัวเนี้ยครับมีความละมุนมากๆ คือกินเข้าไปนี่คือเนื้อมันจะเนียนๆเหมือนใส่สตรอเบอรี่ลงไปปั่นจริงๆทั้งลูกเลย
ใช่ครับ
ครับผมต่อไปเป็นรสช็อกโกแลตครับ
อันนี้นะครับเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นมากๆ
ใช่ครับเขาบอกผงนำเข้าจากกาน่าเลยผงโกโก้ของเขาอะกาแฟสายกาแฟต้องชอบ
ใช่ครับ
ตัวนี้เข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมาก
ครับผม
ส่วนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนมจืดกินเข้าไปก็รู้เลยเพราะว่านมของเขาอะเป็นนมจากนมเกรดคัดสรรจากแม่วัวสุขภาพดีนะครับ
ครับผมวันนี้เลยมากินทั้งหมด
โอเค กี่ขวดดีบ้างแข่งกินไหม
แข่งกินเอ้ยผมต้องบอกก่อนนะวันนี้เสียงโป้งแหบๆหน่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรนะครับเมื่อคืนวากมันไปหน่อยนึง
ครับผม
วันนี้ก็เลยแบบ
นี่คุณดักก่อนเลยใช่ไหมเผื่อผมชนะคุณจะได้ไม่ต้องแบบคิดว่าคุณแพ้คนป่วยใช่ไหม
เดี๋ยว ผมบอกคนดูเฉยๆว่าที่เสียงแปลกๆอย่าได้ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาถามว่าโป้งเป็นไรเป็นโรคอะไรหรือเปล่ากลับบ้านหาหมอไหมอะไรอย่างงี้
ครับผม เอางี้นะมันมีอย่างละ5ใช่ปะ
ครับ
เราก็เอาไปคนละ2ขวดปะรสละ2ขวดบ้านคุณเอาหมอไป2ขวดแล้วหมอ2ขวดมาอยู่กับผม
อันนี้ก็สตรอเบอรี่2 ขวด
สตรอเบอรี่ 2 ขวด แล้วก็กาแฟ
2ขวด
แล้วก็รสจืด2ขวด
โอเคนี่นะทั้งหมดนี่นะมันขวดละ400 ml ทั้งหมดนี่ก็ประมาณ4ลิตรพอดี
ครับผม
มา
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่านอกจากมีขนาด 400 ml นี้มีขายแล้วใช่ไหม
ครับ
แบบกล่องขนาดเล็กแบบนี้ก็มีขายด้วยสำหรับพกพาง่ายๆอะไรอย่างนี้ ครับผมหาซื้อได้ตามทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นสาวดัตมิลแล้วก็สาวดีไลท์เลยครับ
ครับผม ไหนๆก็ไหนๆจับเวลาอันนี้จับเวลาแต่เราจะไม่ได้กินแบบยัดจุกมากเพราะมันเลอะเทอะนะฮะกับเราจะได้กินทีละรสชาติแบบอร่อยๆค่อยๆไปทีละขวดดูว่าใช้เวลากินเท่าไหร่มา
โอเคนมทั้งหมดคนละ4ลิตรนะ มาดูเดี๋ยวว่าเราใช้เวลากี่นาที อันนี้ครบ5รสเลย
โอเค
จาก Dutchmill Selected นะครับ
ครับผม
มาจับเวลานะ
มา
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ไปรสจืดก่อนแล้วนะ
ไล่จากรสจืดนะครับ
เกลี้ยงนะเกลี้ยง
เกลี้ยงเกลี้ยงเหมือนกันแต่แบบนึงโอ้โห
เป็นไรฮะ
จุก มันกระแทก มา โอ้ย
เกลี้ยงอะนะ เฮ้ยง่ายง่าย ช็อกโกแลตเดี๋ยวอ่ะเฮ้ยกาแฟกาแฟ
โหมันมาก
กาแฟหวานน้อยนี่ก็เกลี้ยงอะนะ
โหเข้มข้นมาก ขอกาแฟต้องชอบ
ช็อกโกแลต
1 นาทีแล้วค่ะ
ช็อกโกแลตสุดนัว
อืม อ่ะ
โห ช็อกโกแลตเข้มมาก
อืม
โอ้
จุก เฮ้ยสตรอเบอรี่นี่นุ่มละมุนจริง
ใช่ใช่เข้มข้นด้วยไม่จาง ต่อไปหมอ หมอคือดี
คือมันไม่หวานเลยมอสจะมีความนวลนวลเนียนๆหอมหอม
ใช่
หมดแล้วยกมือนะคะ
ทำเมื่อกี่นาทีครับ
2 นาที 27 วิค่ะ
เฮ้ยเพิ่ง2 นาที 27เองอะใช่ไหมนะน้อยกว่าที่คิดนะ
ใช่ฮะ
อันนี้ก็คือดื่มแบบชิลๆดื่มไปเรื่อยๆไม่ได้แบบเร่งยัดเลยค่ะที่สำคัญนะคือนมเขาอร่อยคือให้รสชาติมาตั้งแต่รสจืดกาแฟช็อกโกแลตสตรอเบอรี่มอคือเพลินน่ะ
คือทุกรสอะคือรู้สึกว่ามันไม่หวานเกินไปแล้วก็รสชาติค่อนข้างเข้มข้น
มันนัวนะ
หอมนัวใช่ครับเราต้องบอกเลยว่าน้ำหนักตรงเนี้ย4 ลิตรอะเท่ากับ4 กิโลเลยก็สำหรับนักกินอะที่อยากไปฝึกกินอยากกินของดีมีประโยชน์อะไรเงี้ยตัวเนี้ยก็เหมาะจะไปฝึกนะกินง่ายฝึกได้เร็วแล้วก็ที่สำคัญมีประโยชน์ด้วย
ใช่ครับ ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติแบบคนอยากฝึกบ่อยๆผมขอแนะนำนะครับสำหรับนักกินกินเป็นรสจืดดีกว่านะ
ตัวนี้พอได้รสมอลต์
รสมอก็พอได้คือถึงพวกนี้จะไม่หวานมากแล้วเข้มข้นแต่ว่าให้เรียกกินรสจืดน่าจะดีต่อสุขภาพนักกินมากกว่า
หวานน้อย ก็ดัชมิลนะฮะหาซื้อได้ทั้งตามเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็สาวดีไลท์สาวดัชมิลนะฮะทั้งแบบขวดแล้วก็แบบซองเลย
โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง The Fat
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วเพจ The Fat บอกว่าด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ